สวัสดีค่ะพบกับดูใหม่นะคะ กับช่วงดูไปนั่นดูไปนี่นะคะเราจะไปดู
ดูไปนั่นดูไปนี่นะคะ
Wangyibo นะคะ ว่าเป็นอะไร ให้เดี๋ยวไปดูเป็นสตูดิโอเอ่ออี้ป๋อ
เป็นอะไร
Official นะคะเอ่อทำคลิปออกมาเนาะว่าอาจจะมีเบื้องหลังหรือว่ามีอะไรอะไรสักอย่าง
อ๋อ เซอร์ไพรส์
อ่าเดี๋ยวเราไปดูนะคะ คุณครูจะทำอะไร
โซโล่
โซโล่
อ่า
อ่า
get ยัง เบื้องหลังก่อนขึ้นเวที
ชุดนี้ ชุดนี้นี่
งานล่าสุดอะ
ใช่ งานล่าสุด
งานไอ้เยี่ยหัว
เออ
ชอบจังเลยนะชุดเนี้ย
อืม
被表扬被喜欢，当然值得期待。得到很多以后，没说不爱就离开。你坐我身边，人曾空继续的木偶，负面评价保持不敢不理不睬。被空气被嘲笑的心，不敢虚假伤害，
โอ้ยเป็นคุณครูกูอยู่เนี่ย เห็นท่าเต้นแล้วคุณแหม่
<laughs>
ดูแหม่
ว้า
เยี่ยหัว
เนี่ย
อ่า
เดินพรมแดง
นะเตรียมไพ่มาอีกแล้ว <laughs> มายากลเขา
ไม่ไม่หรอก
นี่เซียนเซียน
อายุ อายุน้อยร้อยอาชีพ เป็นทุกอย่างแล้ว
เออ
พี่พี่เขานี่พี่
พี่เออ น่ะเด็กน้อย
แต่บางคนน่าจะมาไม่ได้ป่ะอยู่แล้วเกาหลีอะ
เออ
อู้ อันนี้ซ้อมใช่ไหม
งานกินเลี้ยงเหรอ ดูเด็กน้อยเนาะ
ชุดชิลกับเพื่อน
เออชิวจังวะ
เออ
เสื้อยืด
หาเลยเหมือนจบงานแล้วไปเล่นสเก็ตบอร์ด
จริง
ดูแก้มดิ หันมาดูแก้ม เกลียดการชี้
โอ้ยอยู่กับพี่เป็นเด็กน้อยไปเลย
พี่เขา เอออยู่กับพี่เป็นเด็กเลย
<laughs> อ่า
ดำดำน้ำไปเอานะทุกคน
เพลง เอลเหมือนเอลเอ
พี่บอกมา
<laughs>
แปด
เออ มายังไง
ร้อง
กูจะไม่ให้ร้องแค่อูกัน
เออ
กูจะยืนเต้น
ฝันสลายเพราะโควิดกูบอกเลย
พี่ปอเตะฟุตบอลทิปเหรอ
<laughs> ใช่
อินาซุมะอีเลเว่น
<laughs> นี่ ดูดูดู
นี่คือท่าเต้น
เหมือนท่าหลบตู้
เมื่อกี้ยังตัวเล็กๆพอตอนนี้รู้สึกเหมือนพองลม
เปลี่ยนเสื้ออืม อีกวันหนึ่งนะซ้อม
อืม
อืม
แป๊บนึงนะ
ว้าว ซ้อมเบา
โอ้ยชุด
ๆเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว <laughs> เล่นไปให้พี่ดู
มายากลเหรอ
ไม่กวนใช่ใช่
อวดอวด
เออ
นี่
ชีวิต
ไปเรื่อยอ่ะ มีทุกอย่าง
จะขึ้นจะแดงอยู่แล้ว
อยู่ทะเลเขียวเลย
ชิลมาก
ดงตานี
เออเดี๋ยว สัมภาษณ์ต้องหลายอย่างเนาะ
อายุน้อยร้อยอาชีพ
นึกถึงตอนที่เขาถามว่ามีอะไรจะพูดกับแฟนคลับไหมไม่มีครับ
ไปแล้วนะ ไปนะ เอ้าสู่
ไม่เคย service หรอกเออ
มาแล้ว
อ่ามาแล้ว
เอาแล้วของชอบเขาแหละอะ ของล่อลวงเขา
没有，他修复的，老板自己修复的，但是不能上不了。对对对，上不了台，他自己收藏的，还有其他的，都是自己改装。
นี่
ตอนเขาถ่ายแบบเหมือนอะไรเข้าสิงเขาเลยอะ เปลี่ยนโอ้โห แขน
ทำไมมันขาวไปหมดแบบนี้ คือแบบช่างแต่งหน้านี่เขาต้องภูมิใจนะแต่งเสร็จเนี่ยเขาภูมิใจว่ารูปสวยอะไรเงี้ยเนาะ
โอ้สวยเออ
อืมใช่ใช่
ใช่แล้วถ่ายออกมาแล้วรูปสวยแต่งหน้ายังไง
ใช่
พวกทำพวกช่างแต่งหน้าสไตลิสต์ทำผมเนี่ยเขาต้องภูมิใจ
ไฟดิ
นี่กำลังต่อผมเลย
แบบเขาเก่งมากเลยนะ ทำผมทำผมอะ
เอาอีกแล้ว
ไพ่นี้มันต้องมีความลับอะไรสักอย่าง สีดำ อีป๋อไปเล่นกับบ้านเราไหม
<laughs> เสียนไป
บ้านเรา บ้านเราตั้งรวมทุกวัน
อืม
ทำไมมันเนียนจังเลย
อุ้ยชุดอันนี้
ขาวมากเลยอะ
โอ้ โอ้โห
น่าจะนิ่งไปไหน
เป็นแบบลุคในแบบไง
เออ
เออ
เออต้องวางมานิดนึง
เฮ้ย
พูดถึงหน้าตัวเองแล้วเขาต้องแบบ
เขาต้องของตัวเองมากเลย
หล่อขนาดไหนอะโอ้
เออ
คิดถึงตัวเองขนาดไหนวะ
ทำไมฉันหล่อขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
มันนึกถึงพี่คนนั้นที่บอกหล่อแล้ว หล่อแล้วกลับมาได้แล้ว
เฮ้ยเสื้อน้ำเงินแบบ
เนาะ
ขับผิวเขามากเลยอะ
ใช่
ขับนี้นะ
เฮ้
เฮ้
ย
ย ใช่
接下来是我们全体艺人大合唱的环节，乐华全体艺人为大家带来一首《花花的世界》。
เพลงรวมเนาะ
ใช่ใช่
เสื้อสวย
อืมเสื้อขาวเสื้อยืด
เออ
ลายอ่ะเออลายสวยลายเล่นอยากใส่มากจัง
อะไรสวย
อยากเห็น ซี อี โอ ซี อี โอ จังคนไหน
歌手，
ผู้หญิง
明天会更好，
เหมือนจะมีสองคน
来庆祝今天这样一个特殊的日子。
แต่เด็กเขาคุณภาพมากเลยนะเว้ย
เด็ก
ผู้ชายด้วยมีสองคน
พี่
อืม
乐华十二周年家族演唱会到这边就要告一个段落了，谢谢来到现场为乐华打 call，希望明年还有机会在这里跟大家在现场相见，明年见。
แกอะไร
ถ้าหมูยังคูเลย
ไม่อยู่อะ ทุกคนเขาแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยใช่ไหม
ผมอะไรให้กูก็ได้
เอกลักษณ์เขาแหละ
ผมต้องครู
ชอบไอ้ตัวนี้มากเลย
เออใช่
เออเหมือนเจ้าของอะแหละ Yibo Official อะไรอย่างงี้
เออ เนาะ
ป้อมป้อม
เออเหมือน เหมือนตัวเขาแหละเออเอกลักษณ์เขาอะเออ
เสือดำป้อมป้อม
เออ
เนาะดูแบบน่าดี
น่ารัก
เป็นคลิปเนาะเกี่ยวเอ่อที่เย่หัวใช่ไหม Family ที่มีเอ่องาน fan meet ประจำปีอืม
คอน คอนเสิร์ตอืม
คอนเสิร์ต
ก็มีแบบเบื้องหลังอะไรเงี้ยว่า Yibo ทำอะไรบ้างเนาะก็
ใช่
ไม่ได้แค่ร้องอย่างเดียวนะเว้ยมีสัมภาษณ์มีถ่ายแบบมีโอ้เยอะเดินพรมแดงมี
หลายอย่างหลายอย่าง
เอาให้คุ้ม
ก็เหมือนว่าจัดจัดทั้งทีก็ต้องแบบหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยเออมีการแสดงแบบหลายๆอย่างด้วย
อ่า งานเลี้ยงด้วยอะไรเงี้ย อืม เนาะครั้งหนึ่งเนาะต่อปีอะไรเงี้ยก็ก็มีหลายอย่าง
อืมใช่มันไม่ได้มาบ่อยๆไง อืม
ให้เราได้เห็นนะว่าเบื้องหลังเขาทำอะไรทำอะไรอยู่
กว่าจะแบบคอนเสิร์ตรวมมันก็ต้องเคลียร์ตารางงานของทุกคนที่อยู่ในค่ายให้แบบ
ให้ลงตัว
ให้ตรงกันไงอืม
ใช่
ปีหนึ่งอะไรเงี้ย
ใช่
แต่ก็เนาะเขาจัดคอนเสิร์ตกันแล้ว
ใช่
อ่าเศร้าใจ
เขาก็ยังแบบใช้ชีวิตอย่างเงี้ย
ปกติแหละ
ต่อไปได้เออ
อืม
ก็ป้องกันอะไรเงี้ยเออ
ใช่ โอ้ ดีดีเพราะว่าแบบดีดีขึ้นเยอะแล้ว
ใช่ดีดีขึ้นแล้ว
แต่แต่ว่าแบบแค่แค่ออกไปข้างนอกใส่ใส่บ้างไม่ใส่บ้างปะแต่ส่วนมากก็เห็นใส่แล้วนะ
ก็เห็นใส่
อืมแต่
ก็ก็ก็ป้องกันไว้ก่อน
แต่แบบแสดงงานอย่างเงี้ยก็จะแบบไม่มีอะไรเงี้ยเออ
อืมเนาะ
<laughs> บอกมาเรื่องดีแล้ว
เราเราดูเราก็ happy นะตอนตอนที่เห็นเนาะเห็น Wangyibo แบบไปทำอะไรหรือว่าโชว์แสดงหรือว่าอะไรเงี้ย
เออ ใช่
เขาดู
เออ
ใช่
มีแบบแรงอ่ะเขาดูแบบ
energy อ่ะ energy
เอเนจีเยอะ อะไรอย่างงี้
คุณกูเหนื่อยเนี่ยเดินทางแล้วเนี่ย
เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะมีงานอีกงานหนึ่งใช่เหรอเป็นงานใหญ่ครบรอบหนึ่งร้อยปีปะไม่แน่ใจว่าหนึ่งร้อยปีหรือว่าเป็นงานของของจีนเองอ่ะ
ใช่ไหม
เราก็รอติดตามเนาะว่าแบบ
อืม
Wangyibo จะมาออกอะไรอีกใช่ไหมแต่คือที่เราเห็นเนี่ยอันนี้คือแบบให้เราได้ชื่นชมได้เอ็มอิ่มเอมกับประเทศไทยที่ไม่มีคอนเสิร์ตใช่ไหมแล้วประเทศเขามีคอนเสิร์ตแล้วเราก็รู้สึกว่า
อืม อืม
อืม
เต็มที่มากอ่ะเอออิจฉาเขาอยากไปคอนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้ว
อิจฉาแหละ
Wangyibo ก็คือหล่อมากนะคะ
ใช่
คือเขาเห็นตัวเองในกระจกแล้วเขาต้องรู้สึกยังไงวะอยากรู้มากเลยตอนเนี้ย
ต้องรู้สึกว่าแบบเฮ้ยผมดูดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมุมไหนก็ดูดีป่าวะเมื่อกี้เห็นส่องกระจกแล้วแบบเออหล่อ
อยู่นั่น โอ้ยคือหล่อ
กลับมา
หล่อแล้วอ่ะ
แล้วหล่อแล้ว
กลับมารอแล้วรอแล้ว
หล่อแล้วเอ้
เออ
เอ้
ย
ย
เออ
คือเขาหล่ออ่ะ
กลับมาได้แล้ว ปอแล้ว beauty blogger
เออ เออเออโดนฟาดไปทีนึง
รอแล้วรอแล้วกลับมาได้แล้ว
ปัวเลยนะ จริงๆเนาะนะคะให้เราได้เห็นเนาะขอบคุณนะคะ Yibo Official เนาะนะคะแต่ก็ก็ดูดำน้ำไปเนาะเพราะว่าไม่มีแปลนะคะ เนาะอ่ะสำหรับช่วงดูไปนะดูไปนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปนะคะสวัสดีค่ะ